ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สสบายสบายบ้านนาจะพา อ่า มาชมมะพร้าวนะคะ มีคนงานอยู่ที่ประจวบ เพิ่นสอยมะพร้าวด้วยไม้ไผ่ค่ะพี่ ดูนะคะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ชาวโลก ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศดูนะคะ ดูมะพร้าวหล่นลงมา ถ้าหล่นถูกหัวคนนี่ตายแน่ <laughs> ป๊าดเถอะ ลำบากนะคะเนี่ย พี่เขาจะปวดคอไหมคะเนี่ยดูนะ
แต่ไม่ไม่ใช้ลิงกังเลยใช้ตะขอยัง
ไม่อืม
ยังเดียวเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ให้ชาวโลกรู้ว่าไม่ต้องใช้ลิงกังตะขออย่างเดียวก็เยอะแยะแล้ว
ใช่ ใช่ ค่ะ นี่หัวหน้าทีมค่ะ
วัน
สวัสดีค่ะ
วันสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชาตรีครับ
ชาตรี พี่ชาตรีอยู่
ชาตรีพุกลิ้ม
อยู่ที่
ห้วยยาง
ห้วยยาง
อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะค่ะ รับเหมา
รับเหมาซอยมะพร้าวทั่วจังหวัด
ทั่วจังหวัด ได้เงินดีขนาดไหนคะคุณพี่คะ
เดือนสามหมื่นเอ้ยสองสามหมื่นบาทครับ
ต่อคนเดือนหนึ่ง
เรา เดือน
โอ้ ไม่ ไม่ต้องไปเมืองนอกเลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องไปเสียค่าคอมไป
แต่มันก็เหนื่อยอะ
เกาหลี แต่ก็หนีแต่เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะคะพี่หนูว่านะ
ครับ สบายสบายที่ว่ามันเป็นอิสระ
อืม ทำงานเป็นกลุ่มใช่ไหมคะหรือยัง
เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ย
ถ้ามากล่ะคะ
มากก็เป็นกลุ่มเหมือนกัน
ได้เยอะกว่านั้น
ได้เยอะกันนั้น
อืม เนี่ยค่ะ พี่เขารับโทรแป๊บหนึ่ง มาดูนะคะ พี่น้อง ดูการสอยต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนไปจะทันหรือเปล่า
อ่า ต้นมะพร้าวนี่ก็ไม่ประมาณสามสิบเมตรได้มั้งเนี่ย ใช่ป่ะเอ๋ สามสิบเมตรได้มั้งต้นมะพร้าวแต่ละต้น จ้ะ พาชมสวนมะพร้าวค่ะ ลุยสวนมะพร้าวที่ห้วยยางทับสแกค่ะ สัมภาษณ์พี่เขาต่อ พี่ชาตรีต่อ ทำงานเป็นกลุ่มหนูขอถามหน่อยค่ะว่าที่พี่ทำเนี่ยรายได้หนูจะเปรียบเทียบจากชาวชาวอีสานว่าชาวอีสานหางานยาก
ครับ
แล้วที่นี่ก็ยังมีงานบ้างไหมคะ
นี่เยอะมีงานงานเยอะแยะ
พี่ก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะหนูจุดประสงค์ที่อยากจะถาม
รับอยู่ จะมารวมเผาหวาสามร้อยห้าสิบนั่น
ค่ะค่ะ
หวาสามร้อยห้าสิบเราก็จ้างรวมนะต่อคน
จ้างรวมสามร้อยห้า
นี่จ้างเก็บตามหลังเนี่ย
อืม จ้างเก็บตามหลังสามร้อยห้าสิบ
เป็นงาน
ก็หาที่พักเอง
แล้ว หาที่พักเอง
จ้ะ นี่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ชาวอุดร ชาวขอนแก่น อีสานที่หางานยากๆค่ะ สบายสบายบ้านนาเนี่ยค่ะ พามาสัมภาษณ์พี่เขายังมีงานเหลือ แล้วก็ต้องการพนักงานอีกค่ะ อันนี้คลิปนี้จะดีกว่า อ่า จะมีประโยชน์กับชาวนาเรานะคะ ที่นี่มีตลอดปีใช่ไหมคะ ที่เก็บ
ตลอดปีทุกวันเลยมีทุกวันไม่ได้หยุดเพราะมันต้องไปแต่ละส่วนแต่ละส่วนมันมีส่วนเยอะ
ทุกวันเลย อ่า ค่ะ สวนเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ
ส่วน
ดูนะคะ ดูรอบๆ ดูต้นมะพร้าวนะคะ นางลุยเข้ามาสวนมะพร้าว ทุกสารทิศค่ะ ทางซ้ายทางขวา
นี่รวมแบบนี้นี่นี่รวมแบบคนนี้
อืมเนี่ย
นี่ นี่นี่
ผู้หญิงก็ทำได้นะคะพี่ดูดิ ผู้หญิงพี่ผู้หญิงเขาก็ทำ เด็กวัยรุ่นก็ทำได้ค่ะ
ได้หมด
อืมพ่อลูกพ่อเมีย ทำได้หมด เดือนละสามหมื่นสามหมื่นห้า
เดี๋ยวมาทำ
เอาไปคิดพิจารณาดูดีๆนะคะ ว่ามีประโยชน์ไหมคลิปนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยค่ะ ถ่ายให้พี่น้องได้เปรียบเทียบว่าไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศเกาหลีไปให้เขาเสียค่าแรงงานตื่นแต่เช้ากว่าจะได้สามหมื่นสี่หมื่นก็ทำโอดึก
นี่สามโมงเย็นก็เลิกได้ทำงาน
เออสามโมงเย็นก็เลิกเห็นไหมพี่เขาบอก เบิ่งเด้อพี่น้องลูกมะพร้าวฝรั่ง สวัสดีค่ะ <laughs> ดูดิเห็นลูกมะพร้าวจะสอยได้ไหมน่ะ โชว์สิ
มาโชว์มาโชว์สร้อยดิ
เออ
จับไม้
จับไม้สอยดิ Kan du göra det älskling?
Vad sån här?
Där, stora där. Jag väntar på dig. เขาบอกว่าไม่กล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ให้ให้โยนก่อนโยนก่อนเอามาเอามารวมกอง
อ่าอ่า อ๋อ du kan
รวมกอง
kom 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 jobba här.
รวมกอง
เอ่อ de som ramlar där borta kan det ihop det samma han sitter där. พี่เขาก็กินได้นะคะ <laughs> เขาไม่ห่วงเนาะเจ้าของสวน
เนี่ยเจ้าของสวน
เอาเหรอ เจ้าของสวนเลยวะเนี่ยว่า สวัสดีค่ะ เจ้าของสวนค่ะ โอ
ครับผม้สวัสดีครับ
เถ้าแก่ใหญ่นะเนี่ย มีที่กี่ไร่คะ
ตรงนี้สามสิบไร่ครับผม
จ้า สามสิบกว่าไร่ โอ้เดือน เดือนหนึ่งตัดกี่ครั้งคะ หรือเก็บกี่ครั้งคะ
เดือนละครั้งครับผม
เดือนละครั้ง มีรายได้ตลอดปีเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
มีรายได้ตลอดปีเลย ขอสัมภาษณ์หน่อย โอ้ดูสิ ดูสิค่ะเนี่ย พี่เขาเฉาะให้ดูเลย สดสดร้อนร้อนๆฝรั่ง
เฮ้ยโย
ฝรั่ง for you
Aha, thank you.
you can put first. อร่อยไหม smoke อะชิมชิมชิม
หวานเหมือนหวานเหมือนออกจากตู้เย็นแหละน้ำมันเย็นเหมือนออกจากตู้เย็นเลย
อืม
Good.
อร่อยไหมคะ ฝรั่งมาเยี่ยมถึงสวน เจ้าของสวนก็เลย จัดให้เลยค่ะ ป้าดเถอะมะพร้าว เห็นเพื่อนบอกว่าเดือนละ หนึ่งครั้ง ปีหนึ่งก็สิบสองครั้งตัวเนาะ
ตีว่าสิบครั้ง
สิบครั้ง
ประมาณสิบครั้งครับผม
ประมาณสิบครั้ง สามสิบเนี่ยขอถามหน่อยนะคะ มาใกล้ๆกล้องนิดนึง ไม่ได้
ครับผม
อ่า ที่ว่าสามสิบไร่นี่ เดือนหนึ่งหรือว่าตลอดปีเนี่ยค่ะ จะเป็นรายได้เท่าไหร่คะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณสองพันลูกครับ
ถ้าสมมุติว่า สองพันลูกตกเป็นเงินค่ะ
ครับผม
อยากได้ยอดกลมๆค่ะ
เดือนหนึ่งก็ผมก็อยู่ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นโหเจ้าของสวนได้หนอๆปีหนึ่งก็สามแสนสิ
ครับผม <laughs>
อ๋อเห็นไหมไม่ต้องไปไหนเลยมีสวนมะพร้าวสบายๆเนี่ยค่ะ ยอดกลมๆอยากให้พี่น้องเขา มาเปลี่ยนมาแนวทางมาทางทางทางประจวบเรา
ครับผม
ไม่ถึงว่าไกลขนาดไหน เป็นเถ้าแก่ ถ้ามีที่อีกเพิ่มอีกโอ้ยห้าสิบไร่ไม่ต้องไปไหนแล้ว
<laughs> ครับผมครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออ ปีหนึ่งได้เป็นล้านอ่ะพี่น้องค่ะ ขายทีทางหน้ามาสื่อสะบอ <laughs> ขายทีหน้าอยู่ทางอีสานมาสื่อสะบอเอ๋
ไอ้ทางบนพูด
เออ
จริง
ขายที่อีสานมาซื้อสะบอพี่มนตรี
ทางทางนู้นมันมันไม่
ไม่มีอะไรได้เลยค่ะทำนาปีละครั้ง
ได้น้อย ใช่ ผมเห็นแล้วทางนี้
อืม
ไปกินเพื่ออีสานมาทางนี้ ทางนี้นะโอ้โหมันติดใจเลย
จ้าใช่ใช่เนี่ยเนี่ยหนูถึงอยากมาถ่ายเนี่ยค่ะ
เขามากินปลาก็หาง่ายอะไรก็หาง่ายหาผักหญ้าหาง่ายหมดเนี่ยซื้อหาง่ายแต่ทางนู้นเยอะ
พูดนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะทำงานแบบนี้นะคะเหมือนน้องเขาทำอยู่ตอนนี้เนาะ พี่คุณพี่เสื้อดำเนี่ยค่ะโซเฟอร์ คนใจดีพามาถ่าย YouTube <laughs> ทำแค่นี้ก็ได้เงินนะคะเนี่ยเอามารวมรวมกัน แล้วก็เอาขึ้นรถอีกทีหนึ่งคนสอยก็สอยสอยเป็นกลุ่มทำเป็นกลุ่มเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เจ้าของสวนป้าดตัว คนรวยตัวอยู่เมืองเพชรเอประจวบเนี่ย โอ้ยโจยโจย
เอาละครับ
มาให้หนูเหรอคะขอบคุณมากค่ะด้วยค่ะมาจากสวน
ครับผม
มาที่สวนเน้นๆเลยนะคะ เอเอ้ยมาจับกล้องให้พี่หน่อยเด้อพี่จะดื่มน้ำมะพร้าว
อันนี้คือ
ถ่ายพี่สาครกินมะพร้าวหน่อย จะกินให้ดูค่ะมาที่สวน
หวานน้ำหวาน
ความหวานเป็นไงครับ
หวานชื่นใจค่ะทั้งเย็นทั้งหวาน
โอ้ยไม่กินเลยต้นนี้หวานนะต้น
ไม่
น้ำหวาน
นี้ต้นต้นนี้
ต้องเข้าตู้เย็นเนาะมันหอมมาก
หวาน หวานเนี่ยหวานมาก
ช่อง YouTube มาเยือนถึงที่นะคะช่องเล็กๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะยังไม่ใหญ่ไม่โตจะได้ผลักดันจากพี่น้องเรานี่แหละ กะมาเกิดที่นี่มาซื้อบ้านที่นี่แล้วค่ะ <laughs> ติดใจซื้อแล้วค่ะแฟนซื้อแล้ว
ซื้ออย่าง ซื้อเนี่ยซื้อยืมเนี่ย
ซื้อที่หมู่บ้าน
ของการไอ้วาลีครับ
โครงการอะไรวะนี่
ที่ไหนนะ
วาลี
เพิ่งซื้อค่ะเพิ่งซื้อ
โครงการอะไรนะ
มาเป็น
วาลีอะ
วาลี
หมู่ห้าใช่ป่ะ
วาลี
เออตรงนี้ดิไอ้ตรง
จ้า
ซอยวัดสมุทรหลังหนำก๊อบนะ
หลังก๊อฟอ๋อ หลังหลังก๊อฟอ๋อหลังซอย แจ็คบิดไอ้ซอย
อืมดูสิ
ซอยนิชาวิว
เสียดายอ่ะกินแล้วก็ทิ้งปาด
ใช่ป่ะ ซอย
ใช่
อีหลีเนาะ
นิชาวิวไหม
อ่าก็ก็ก็ถึง
บ้านเฮาบังดูค่ะแพนกล้องไปดูน้องเอเพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นจับถิ่มโลดเสียดายบ้านเฮาบ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ
ที่มาตรงสนามกอล์ฟอะ
มาเด้อคนเมืองนอกสวีเดนทุกๆคนนะคะคลิปนี้จัดให้เต็มค่ะ อร่อยไหม เชาะเชาะเชาะคุณน่ะป้าดเพิ่นก็หูเนาะ หมากใดพอกินบ่พอกินบ่รู้ซาส่วนบ้านบ่ค่อยบ่มีเด้อนำตลาด จะไปไหว้แต่ละทีหาว่าซั่น
ต้นนี้ลูกใหญ่ ต้นนี้ลูกเหมือน ใหญ่ เดี๋ยว
Är det, är det kokos de här också?
อืม
Det är samma?
เอา ให้
Den där kokos som lagar mat darling.
Och den där då? Sälja?
Den här lagar mat. Den här säljer tio. Tio baht.
ขายสิบบาท ลูกหนึ่งลืมบอกไปว่า
ลูกสิบเอ็ดบาท
สิบบาทสิบเอ็ดบาท
ตอนนี้
ตอนนี้นะคะ ราคาดีมาก
เอ็ดบาท
ก็เลยได้เดือน
แต่ว่า พ่อค้าคนกลางซื้อไปมันน่าจะฟ้าสิบสี่สิบห้า
เออใช่ยี่ห้านะคะ ที่อุดรขอนแก่น
ว่านั่นแหละ
ยี่ห้าค่ะ
เหมือนผมอยากจะไปเอาไปส่งอุดรอยู่แล้วอยากจะไปเปิดตลาดที่อุดรมั่ง
ใช่ ไปดิ ไปดิ หนูจะหาที่ลงให้
ลองลองเช็คที่ลงให้ผมหน่อยดิ
อ่าที่เมืองทองค่ะ ตลาดขายผลไม้โดยตรง
ว่าว่าลูก
อันนี้เขาก็ขายเขาก็ซื้อค่ะเนี่ย
นั่นแหละ
เขาอ่อนหรือเผาเขาใหญ่
เผาเผาใหญ่นี่เผาใหญ่
ไม่ไกลมากนะ
เขาใหญ่ใช่ไหมเขาใหญ่เขาอ่อน
เผาอ่อนเผาใหญ่
พร้าวใหญ่พร้าวอ่อนมี เราไปไหมล่ะเอ๋
นั่นแหละ ผมไม่ลองลองติดต่อ
จ้า
นี่ไปอุดรผมจะผมจะไปอุดรปีใหม่เนี่ยผมว่าจะไปจะไปกินเหล้ากับพวกที่อุดรนะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ติดตาม อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะเถ้าแก่ใหญ่รับเหมา